ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง Transformational Leadership มีผู้คนมากมายที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่มีคนเพียงน้อยนิดที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว saneachat Sata คณา นักศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวิชา การบริหารการศึกษา คณะสังคมศาสตร์และศิลปศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง The Five Levels of Leadership ภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้ง 5 ระดับของ John C. Maxwell ซึ่งเป็นนักคิดนักเขียน นักสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในการพัฒนาตนเอง ซึ่งผู้นำทั่วโลกรู้จักและยอมรับนะคะ ซึ่งจอห์นได้กล่าวว่าการเป็นผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่การได้ตำแหน่งแล้วก็จบ ซึ่งการเป็นผู้นำเป็นหัวหน้า หรือเป็นผู้จัดการอะไรเหล่านี้นะคะ มันเป็นผู้นำในระดับต่ำสุดด้วยซ้ำไป ซึ่งผู้นำที่เป็นมากกว่าเจ้านาย คือเราสามารถให้ผู้อื่นทำตาม ไม่ใช่เพราะเขาจำเป็นต้องทำตาม เพราะเราตำแหน่งสูงกว่าเขา แต่เขาต้องทำตามเรา เพราะเรามีฝีมือ มีความสามารถทำงานถูกใจผู้คน เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจ เราสามารถพัฒนาผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นให้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ถ้าหากเราได้เป็นผู้นำที่มีฝีมือและเสียสละแล้วนะคะ นั่นคือการก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำจุดสูงสุดของการเป็นผู้นำ 5 ระดับของ John C. Maxwell เรามาดูกันนะคะว่าผู้นำ 5 ระดับมีอะไรบ้าง ระดับที่ 1 position คือตำแหน่ง ซึ่งเป็นระดับตำแหน่งต่ำสุดนะคะของการเป็นผู้นำ การที่ได้เป็นผู้นำเพราะว่าตำแหน่ง คนอื่นๆทำตามคุณเพราะว่าทำตามคำสั่ง ผู้นำประเภทนี้เป็นยังไงคะ ที่มีคนทำตามเราเพราะว่าเรามีตำแหน่งสูงกว่าเขา เราเป็นผู้บังคับบัญชาเขาทำตามเพราะว่าเราเป็นคนสั่งเขา ผู้นำองค์กรประเภทนี้นะคะ เรามักจะเห็นบ่อยๆ ก็คือตำแหน่งที่แต่งตั้งภายในองค์กรค่ะ คือผู้นำระดับที่ 1 ค่ะ ภาวะผู้นำระดับที่ 2 permission คือการยอมรับ ที่เขาทำตามเพราะว่าเขาชอบเรา เป็นการส่วนตัว เราอาจจะเป็นคนที่อัธยาศัยดี บุคลิกภาพที่ดี มีคนเป็นคนที่มีน้ำใจต่อเขานะคะ เขาให้การยอมรับ เราเขาเลยทำตามเรานั่นเอง นี่คือภาวะผู้นำในระดับที่ 2 ค่ะ ผู้นำในระดับที่ 3 Production คือการสร้างผลงานค่ะ จริงๆ แล้วผู้นำในระดับที่ 3 คือผู้นำในระดับแรกด้วยซ้ำไปนะคะ ที่เรียกตัวเองได้เต็มปากว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็น leadership ค่ะ ผู้นำในระดับ Production คือ ผู้นำที่คนยอมรับนับถือ มีฝีมือที่แท้จริง เป็นผู้ที่สร้างผลงานอย่างโดดเด่นให้กับองค์กร และมีส่วนร่วมต่อความสำเร็จ ผู้นำประเภทที่ 3 มันต้องวัดกันที่ฝีมือค่ะ ไม่ว่าใครจะเป็นคนเก่งหรือไม่เก่ง พูดเก่งหรือแสดงออกเก่ง แต่มันดูที่ result ดูที่ผลลัพธ์ค่ะ ว่ามันออกมาดีไหม มันต้องมั่นใจด้วยว่าผลงานนั้นออกมาอย่างถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรมค่ะ ไม่ใช่ว่าคนที่ได้ผลงานสูงๆจะเป็นที่ยอมรับนะคะ ผลงานต้องมาอย่างถูกต้อง และเป็นที่ยอมรับของผู้ตามด้วย ผู้นำในระดับที่ 3 ต้องมีเป้าหมาย มีผลลัพธ์ที่ได้ ถูกต้องและเป็นที่ยอมรับในสังคมและองค์กรนั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะว่า ผู้นำในระดับที่ 4 คืออะไร ผู้นำในระดับที่ 4 คือ People Development คือการพัฒนาคนค่ะ ผู้นำที่ผู้อื่นทำตามเพราะว่าเราช่วยเขาประสบความสำเร็จ ผู้นำที่พัฒนาผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จ นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของผู้นำที่ทำให้ผู้อื่นพัฒนาตนเองขึ้น ดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้น จริงๆ แล้วผู้นำประเภทนี้นะคะ เรามีความสุขที่เห็นคนของเราเดินไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้า ประสบความสำเร็จได้เท่าเราหรือมากกว่าเราด้วยซ้ำไปนะคะ หากผู้นำที่ชื่นชมกับความสำเร็จส่วนตัวอยู่ เป็นได้อย่างมากแค่ผู้นำในระดับที่ 3 ค่ะ แต่ผู้นำในระดับที่ 4 เป็นผู้นำที่เสียสละเพื่อคนของเราทำให้คนของเราประสบความสำเร็จได้มากกว่าเรา ผู้นำประเภทที่ 4 นะคะ เชื่อว่าเราจะได้สิ่งที่เราต้องการ เมื่อเราช่วยให้คนอื่นได้สิ่งที่เขาต้องการเช่นกันค่ะ เขาจะมองคนอื่นก่อน เขาจะมองคนที่ตามเราก่อน มองผู้ตามประสบความสำเร็จ ขึ้นรับรางวัลบนเวทีประสบความสำเร็จในชีวิต นี่คือความสุขของผู้นำประเภทที่ 4 ค่ะ เป็นผู้นำที่ใจกว้าง เป็นผู้นำที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ เก็บความภาคภูมิใจว่าเรามีส่วนร่วมในความสำเร็จของเขานั่นเองค่ะ ผู้นำในระดับที่ 5 Pinnacle คือผู้นำจุดสูงสุดค่ะ ผู้นำที่เขาทำตามนะคะ เพราะว่าเขาศรัทธาและเห็นคุณค่าในตัวของผู้นำค่ะ ที่เขาทำตามเราเพราะว่าเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นมากมาย ผู้นำประเภทนี้นะคะ ไม่ได้พัฒนาคนของตัวเองอย่างเดียวนะคะ แต่ช่วยเหลือผู้อื่นมากมาย มีน้ำใจเป็นผู้นำทางความคิด เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ผู้นำประเภทนี้นะคะ มักจะเป็นผู้นำที่นึกถึงการให้ ไม่ได้ให้แค่คนของตนเอง แต่ให้คนในวงกว้าง ผู้นำที่มีบารมี บารมีที่ไม่ได้หวังผลด้วยซ้ำไปนะคะ John C. Maxwell บอกว่าผู้นำในระดับที่ 5 ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะ คุณต้องเป็นผู้นำที่ low profile ค่ะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายมากๆนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นผู้นำแล้วมักไม่ค่อยรับฟัง และไม่ค่อยอยากเรียนรู้จากคนอื่นแล้วทำให้ขาดโอกาสในการพัฒนาต่อยอด ผู้นำในระดับที่ 5 เป็นผู้นำที่พร้อมรับฟังค่ะ ผู้นำที่พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ เรียนรู้จากลูกน้องตนเอง ขนาดลูกน้องยังอยากเรียนรู้เลยนะคะ เราก็ต้องเปิดโอกาสตนเองให้เรียนรู้จากลูกน้องบ้าง ผู้นำประเภทที่ 5 เป็นผู้นำที่ดีค่ะ ส่งต่อโอกาส ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับผู้คน ผู้นำประเภทนี้จะคิดถึงคนข้างหลัง จะว่าจะกระทบอะไรกับคนข้างหลังบ้าง นำประโยชน์โอกาสอะไรให้แก่คนข้างหลังบ้าง John C. Maxwell ได้ยกตัวอย่างบุคคลหนึ่งคืออัลเฟรดโนเบลนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นผู้ผลิตระเบิด มีประสบการณ์ มีความรู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตระเบิดค่ะ มีวันหนึ่งหนังสือพิมพ์ลงข่าวผิดค่ะว่า เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาได้อ่านข่าวตัวเอง เขาก็ตกใจค่ะว่า เขาได้ฟังแล้ว เขาได้แง่คิดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเลยนะคะ เขาพบว่าสิ่งที่เขาผลิตระเบิดขึ้นมาเนี่ย มันสร้างความเดือดร้อน ทำให้กระทบต่อผู้คน ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นอย่างมาก เขาเปลี่ยนความคิดทันทีค่ะ กลายเป็นผู้ที่ส่งเสริมสันติภาพให้กับโลก ทุกวันนี้อัลเฟรดโนเบลเป็นผู้ที่เริ่มต้นมอบรางวัลให้แก่นักวิทยาศาสตร์ รัฐบุรุษที่ทำงานเพื่อพัฒนาสร้างสรรค์สันติภาพให้กับโลก หรือรางวัลโนเบล นี่คือประวัติของบุคคลตัวอย่างอัลเฟรดโนเบลค่ะ
6 อัลเฟรด โนเบล นักเคมีชาวสวีเดนที่ได้รับฉายา พ่อค้าแห่งความตาย จากการเป็นเจ้าของธุรกิจผลิตอาวุธ ภายใต้ชื่อบริษัทโปรโฟ นอกจากนี้ยังเป็นผู้คิดค้นดินระเบิดไดนาไมต์ อัลเฟรด โนเบล เป็นบุตรคนที่ 3 จาก 8 คนของอิมมานูเอล โนเบล และแคโรลนา แอนเดรีย โนเบล ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากโอริอุส รุดเบค นักวิทยาศาสตร์ยุคคริสตศตวรรษที่ 17 รู้หรือไม่คะ คลองปานามาที่เชื่อมระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิก ขุดด้วยระเบิดไดนาไมต์ ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกของอัลเฟรด โนเบล อัลเฟรด โนเบล เกิดในครอบครัวเจ้าของโรงงานผลิตอาวุธสงคราม หลังจากที่เรียนจบ เขาได้นำความรู้ต่างๆกลับมาช่วยกิจการครอบครัว โดยที่ผลงานสร้างชื่อเสียงเป็นอย่างมากก็คือการคิดค้นระเบิดไดนาไมต์ อาวุธสงครามที่ทำให้เขาถูกจดจำในชื่อพ่อค้าแห่งความตาย ไดนาไมต์เป็นระเบิดอานุภาพสูงที่ผลิตจากไนโตรกลีเซอรีน ผสมดินอะตอม มีพลังการระเบิดที่รุนแรงมาก แต่สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัย ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการทำสงคราม และมันก็นำมาด้วยชื่อเสียง เงินทอง ความรู้สึกผิดในเวลาเดียวกัน ก่อนที่โนเบลจะเสียชีวิต เขาได้ทำพินัยกรรม มอบทรัพย์สินจำนวนมหาศาลสำหรับก่อตั้งมูลนิธิรางวัลโนเบล เพื่อมอบรางวัลให้แก่บุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ แก่มวลมนุษย์ ต้นประกอบด้วย 5 สาขา ได้แก่ ฟิสิกส์ เคมี สรีรวิทยา และการแพทย์ วรรณกรรม สันติภาพ ต่อมาบรรจุสาขาเศรษฐศาสตร์เพิ่มเติมในปีพ.ศ. 2512 จัดทำพิธีมอบรางวัลอย่างยิ่งใหญ่ในทุกปีจนถึงปัจจุบัน และผู้พระราชทานรางวัลโนเบล ก็คือ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรสวีเดน แม้ว่าบางปีรางวัลบางสาขาไม่มีการตัดสิน แต่มีข้อกำหนดว่าระยะเวลาของการเว้นการมอบรางวัลต้องไม่เกิน 5 ปี รางวัลที่มอบให้ประกอบด้วยเหรียญทองที่ด้านหน้าสลักเป็นรูปหน้าของอัลเฟรด โนเบล พร้อมใบประกาศเกียรติคุณและเงินสด รางวัลโนเบลถือเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่และทรงเกียรติของชาวโลก ถือเป็นสิ่งที่เชิดชูเกียรติ บ่งบอกถึงความเก่งกาจ ยอดเยี่ยม และเป็นผู้อุทิศตนเพื่อความเจริญก้าวหน้า ความสงบ และสันติสุขของโลก รู้หรือไม่คะ อัลเฟรด โนเบล สร้างชื่อเสียงแล้วก็ชื่อเสียอย่างมากจากการคิดค้นระเบิดไดนาไมต์ที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกนับล้านจากสงคราม ประโยชน์ของไดนาไมต์ไม่ได้มีเพียงแค่ด้านสงคราม แต่ไดนาไมต์ยังถูกใช้ในการขุดคลอง สร้างอุโมงค์ ทำเหมืองแร่ โดยเหตุการณ์สำคัญที่โลกต้องจารึกก็คือการขุดคลองปานามา เชื่อมมหาสมุทรแอตแลนติก และมหาสมุทรแปซิฟิก นอกจากนี้ระเบิดไดนาไมต์ โนเบลยังเป็นนักประดิษฐ์ที่มีผลงานจดสนธิบัตรอีกกว่า100รายการ เช่น ไหมเทียม หนังเทียม อัญมณีเทียม และยางสังเคราะห์ เบอร์ธา คินสกิน ผู้หญิงที่ทำให้โนเบลรู้จักกับความรัก มิตรภาพอันยิ่งใหญ่ เธอได้เขียนนวนิยายต่อต้านสงคราม และทุ่มเททำงานรณรงค์เพื่อสันติภาพของโลก เธอได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ในปีพ.ศ. 2448
คราวนี้เราจะดูได้อย่างไรคะว่าเราเป็นผู้นำในระดับไหน การเป็นผู้นำใน 5 ระดับ จริงๆ แล้วเราไม่สามารถประเมินตัวเองได้ค่ะว่าเราเป็นผู้นำในระดับไหน แต่เราสามารถสำรวจตัวเองได้เหมือนกัน ในสายตาของผู้คนต่างหากค่ะ ที่จะประเมินเราว่าเราเป็นผู้นำระดับไหน บางคนมองเราเป็นผู้นำในระดับที่ 3 บางคนมองเราเป็นผู้นำในระดับที่ 4 บางคนมองเราเป็นผู้นำในระดับที่ 5 ก็ได้ จริงๆ แล้วมันอยู่ที่ผู้คนที่มองกับเรา หน้าที่ของเราในฐานะการเป็นผู้นำก็คือ ถ้าวันนี้เราพบว่าใครมองเราเป็นผู้นำในระดับที่ 3 หรือผู้นำในระดับที่ 4 สิ่งที่เราต้องทำก็คือยกระดับตัวเองค่ะ ช่วยเหลือผู้อื่น เอาความรู้ความสามารถที่เรามีทำให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ ยกระดับตัวเองไปสู่ระดับที่ 5 ช่วยองค์กรช่วยสังคมได้อย่างถูกต้อง เป็นผู้นำที่มีบารมีอ่อนน้อมถ่อมตน น่ารัก ไม่ถือตัว ผู้นำที่ดีคือผู้คนที่จะมองเห็นคุณค่าและศรัทธาในตัวของผู้นำค่ะ บทสรุปภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้ง 5 ระดับค่ะ ผู้นำระดับที่ 1 เป็นผู้นำเพราะตำแหน่งต้องทำตาม ผู้นำระดับที่ 2 เป็นผู้นำที่เขาทำตามเพราะเขาชอบเรา ยอมรับในตัวเรา ผู้นำในระดับที่ 3 เพราะว่าเราเก่ง เรามีความสามารถ มีความรู้ที่จะนำองค์กรได้ ส่วนผู้นำในระดับที่ 4 คือผู้นำที่จะนำคนไปสู่ความสำเร็จ เขาตามเราเพราะเราทำให้เขาประสบความสำเร็จ ผู้นำในระดับที่ 5 คือผู้นำจุดสูงสุดค่ะ Pinnacle ผู้นำที่คนทำตาม เพราะเขาศรัทธาในความอ่อนน้อมถ่อมตน ยอมรับในผลงาน เห็นคุณค่าในตัวของเรา นี่คือภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงจาก John C. Maxwell.